ความงามของดอกไม้ในฤดูนี้ อันนี้ก็จะเป็นดอกสีขาว ขาวจั๊วะเลย ยามลมโชยมาพาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักใครฝากรักมาจำนำใจ เนื้อคู่กันแล้ว ก็คงไม่แคล้วกันหรอกพี่ ถ้าเคยทำบุญร่วมไว้ ถึงจะยังไงก็ต้องเจอกัน อันนี้เขาเรียกผักหวานนะคะทุกคน ผักหวาน ทำไมเขาถึงเรียกผักหวาน ผักหวานเมืองนอก พี่ณีก็ไม่ค่อยกินหรอก แต่มันอร่อยดี มันมันๆนะคะทุกคน ยอดตำลึงฝรั่ง <laughs> นี่ก็จะเป็นสะเดานะคะทุกคน สะเดา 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 หอบ หอบยิโหลยิเหละ ก็กำลังเดินตอนนี้ เดินลง เดินลง โอ้ย ก็ได้เก็บผักมากินนิดหน่อย ก็ได้ตัดกระเทียม แล้วทีนี้ก็จะไปมีงานทำนะคะ อันนี้ก็เดินลง บ้านลูกชายก็อยู่ใกล้ๆเนี่ย โอ้ย ลูกชายเขาย้ายมาอยู่ตรงนี้เนาะ เขาเอาบ้านหลังใหญ่แต่จ่ายแพง แต่เขาจ่ายกับแฟนเขาเนาะ เพราะตอนที่เขาเป็นหนุ่มๆอยู่คนเดียวเขาก็เช่าบ้านแบบเป็นสตูดิโอนะคะทุกคน อยู่แต่ว่ามันก็แพง พอเขามีงานการเป็นหลัก มีงานทำแบบมั่นคง เขาก็ขยับไปทีละนิดละนิด อันนี้เขาก็มาได้แฟน แฟนเขาก็จบคล้ายๆด็อกเตอร์นะคะทุกคน แต่ว่าเกี่ยวกับธรรมชาติ พูดไม่เป็น <laughs> อย่าไปพูด เงินเดือนเขาก็สูงกันทั้งคู่ อันนี้เขาลูกชายมาเปิดฟิตเนสใกล้ๆ เราก็เลยเดินผ่าน เดินผ่านไม้กลุ่มนี้ โอด โอ้ สวยอะเขาเป็นพุ่มๆดีเนาะ ให้เราก็อด เมื่อกี้ผ่านไปก็ถ่าย กลับมาก็ถ่าย ลูกสะใภ้จะทำงานเกี่ยวกับอนุรักษ์ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ลูกชายคนโตเขามาเปิดฟิตเนสตรงนี้ เขาก็เลยย้ายบ้าน เขาก็มาได้บ้านหลายห้องเนาะสงบน่าอยู่ แล้วเขาอยากที่ว่าเหนื่อยงานแล้วกลับมาบ้าน ก็ได้อยู่บ้านของตัวเองแบบธรรมชาติ สมมติว่าวันไหนเขาก็จะได้มีออกวิ่ง หรืออะไรมันจะอยู่แหล่งธรรมชาตินะคะทุกคน เพราะว่าเขาหารสองช่วยกันจ่าย เงินเดือนสูงกันทั้งคู่เขาก็เลยมีบ้านสวย มีบ้านดีอยู่กัน คือเขาตกแต่งบ้านได้ดีมาก เพราะว่าลูกชายคนโตเขาจบตกแต่งภายในด้วยเนาะเขาเรียนฝึกงานเนาะเขาเรียนจบทางด้านนั้น แต่เขาก็มาเอาดีทางการเป็น entraîneur ครูฝึกแล้วก็ทำมาก็มีประสบการณ์เก็บเกี่ยวแล้วก็มาเปิดของตัวเอง มันก็ดี เดี๋ยวพี่ณีก็จะแวะบ้านมาดามบ้านนาสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเขามีขนมจีนตีนไก่ เขาบอกให้แวะไปเอา อันนี้ช่วงนี้คนเขาก็จะตัดกิ่งไม้ก็เสียงมันก็จะดังเยอะเนาะเขาก็จะทำความสะอาดกิ่งไม้ เด็กสาวเขาก็จะแต่ง โอ้ เสียงดัง คนตัดไม้ เด็กสาวเขาก็นุ่งอวบเนาะเขาก็นุ่งสั้น ก็ไปผิวปากใส่เขาเนาะ โอ้ <laughs> ผิวปากเด็กเขาก็ค้อนให้พอเด็กค้อนให้ก็หันมายิ้มใส่พี่ณี โอ้ยเนี่ยไอใบสามยอด ก็จะขึ้นตามรั้ว เดี๋ยวพี่ณีขึ้นเขาก็ จะไปหา เก็บผักชนิดนี้เนาะก็กินอร่อยนะคะทุกคนแต่อันนี้มันติดริมทางไป เนี่ย ผักอันเนี้ยมันติดถนน